บางที พวกเราค่อยมาคุยกันใหม่ในอีก1 เดือนข้างหน้า เขาบอกว่าพวกเราค่อยมาคุยกันใหม่ในอีก1 เดือนข้างหน้า เพราะเขารู้ว่าฝ่าบาทและพระพันปีหลวงกำหนดเวลาให้ท่าน บางทีอีก1 เดือนข้างหน้าข้าจะได้เห็นหัวท่านถูกแขวนอยู่บนกำแพงเมืองในอีก1 เดือนข้างหน้า เขาอาจจะได้เห็นหัวของท่านอยู่บนกำแพงเมืองหลี่ชิน เจ้ากล้าพูดแบบนี้เหรอ
พูดถูกแล้ว พวกเราควรจะถอยกันคนละก้าว ถ้าหลีชินเอาโฉนดนาเกลือและร้านเกลือทั้งหมดไปจำนองแล้วพวกท่านน่าจะรู้ดีว่า ตามหลักแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ หากต้องการได้สิทธิ์ควบคุมทั้งหมด ต้องรอไปอีกสักพัก ก่อนหน้าพวกเราเคยเดิมพันกัน ว่ากำไรของสมาคมเหลียงหวยจะสูงกว่าหรือกำไรของสกุลหลี่จะมากกว่า การเดิมพันนี้เหลือเวลาไม่ถึงเดือน ผลจะตัดสินว่ากิจการเกลือจะเป็นของใคร
ท่านกำลังจะบอกว่า
That you want to compete with an internet.
ท่าน จะแข่งขันกับบริษัทระดับนานาชาติ ท่านแน่ใจ
แน่นอน ข้าต้องการหลักรับประกันการตรวจสอบบัญชีที่โปร่งใสแข่งขันอย่างถูกกฎหมายและยืนยันผลร่วมกัน
And confirm all the results together.
<laughs> ต้องลงนามในข้อตกลงด้วย เราต้องลงนามในข้อตกลง
มีอะไรจะพูดอีกไหม ถ้าข้าลงนามแล้ว พรุ่งนี้จะมีคนไปยึดทรัพย์สินบ้านของท่าน สกุลลีที่เคยยิ่งใหญ่ จากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
บัณฑิตกู ไม่ต้องเตือนเขาหรอก ถ้าใครตั้งใจจะเป็นคน
iQIYI。